มาถึงอีกหนึ่งรายการนะครับเพื่อนๆเป็นกล่องใหญ่เลยนะครับนี่นะครับกล่องใหญ่เลยนะครับ อ่า เอฟ ซี ส่งมานะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันว่าข้างในเนี่ยผมจะได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ <coughs> นี่นะครับกล่องเปล่านะครับออกแล้วนะครับ โอ้โหนี่ แพ็คมาอย่างดีนะครับเดี๋ยวมาตรวจสอบดูก่อนว่ามาครบถูกต้องไหมนะครับเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะบันทึกวิดีโอไว้แบบนี้นะครับเพื่อในการแกะ เผื่อว่ามันจะมีของที่อยู่ในนี้เกิดความ การชำรุด อะไรแบบนี้นะครับ เพื่อความชัวร์ นี่นะครับ อ่ะ โอเคมานับจำนวนก่อนนะครับเพื่อนๆว่าผมได้อะไรมาบ้างนะครับ โอ้ซองขาดนะครับผม อ่าเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์นะครับของรัชกาลที่เก้านะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ อันนี้ก็นั่งบัลลังก์นะครับผมสองเหรียญนะครับ นั่งบัลลังก์เหรียญที่สามนะครับผม อันนี้จะเป็น เหรียญพระนเรศวรนะครับ เป็นสามกษัตริย์นะครับสามกษัตริย์นี่ผลิตน้อยนะครับสร้างน้อยมากนะครับ อ่าต่อเลยครับผม อันนี้ก็นั่งบัลลังก์นะครับ นั่งบัลลังก์นี่หลายเหรียญเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ มาคู่กันนะครับเป็นทองแดงนะครับผม เป็นทองแดง พระนเรศวรมหาราชโอ้สวยเลยนะครับเหรียญนี้ เลี่ยมมาสวยเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็นั่งบัลลังก์อีกครับ ส่วนใหญ่ชุดนี้จะเป็นนั่งบัลลังก์นะครับเพื่อนๆนี่ มาในตลับเดิมอย่างนี้เลยนะครับ หนึ่งนะครับ อ่าสองสองตลับแล้วนะครับ อันนี้เป็นเหรียญนะครับผม เดี๋ยวผมจะนับจำนวนไว้ก่อนอันนี้เป็นเหรียญสามรอบนะเพื่อนๆสามรอบถ้าผมจำไม่ผิดชุดนี้จะต้องมีสามเหรียญนะครับ อ่าเหรียญที่สองนะครับ ปึ๊บเหรียญที่สามโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นนั่งบัลลังก์เหมือนกันนะครับ นี่ นั่งบัลลังก์สี่กล่องแล้วนะครับ นะครับนั่งบัลลังก์ทั้งหมดสี่กล่องแล้วนะครับเพื่อนหนึ่งสองสามสี่นะครับ แล้วก็มาต่อที่เหรียญ โอเคนี่จะเป็นเหรียญที่ผมรอเลยนะครับ นี่สวยเลยนะครับนวมหาราชนะครับเนื้อทองแดงนะครับ หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ทองแดงนะครับเป็นสองเหรียญนะครับเดี๋ยวเรานับจำนวนก่อนเพื่อนๆอ่ะนับจำนวนให้เห็นให้กล้องเห็นชัดๆนะครับ อ่ะแล้วเรามาดูว่าครบถูกต้องไหมนะครับ อ่ะนี่นะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ อันนี้ก็อีกสามเป็น ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกทั้งหมดสิบหกรายการนะครับเพื่อนๆชุดนี้นะครับ